ลิเวอร์พูลนะครับชนะรวดเป็นนัดที่สามติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับนั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลนะครับเริ่มเก็บชัยชนะและโชว์ฟอร์มได้อย่างสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่กำลังเปลี่ยนแปลงทีมไม่ว่าจะเป็นระบบการเล่นตำแหน่งการเล่นต่างๆกำลังเริ่มเข้าที่เข้าทางและสำเร็จผลภายใต้การนำทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์สำหรับรายละเอียดในเกมนี้นะครับที่ลิเวอร์พูลบุกไปชนะเวสต์แฮมสองประตูต่อหนึ่งต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงในการจัดทัพสิบเอ็ดผู้เล่นตัวแรกนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งแรกในรอบสี่นัดเปลี่ยนแค่ตำแหน่งเดียวเพราะอิบราฮิมาโกนาเต้เรื่องอาการบาดเจ็บแล้วก็ไม่ฟิตส่งโจเอลมาติปลงมาแทนนอกนั้นนะครับตำแหน่งเดิมหมดการเล่นมีการใช้เทรนต์ในตำแหน่งมิดฟิลด์เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นรูปแบบการเล่นที่เราได้เห็นในนัดนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะน่าชมเลยนะครับลิเวอร์พูลมีการจ่ายบอลมีการ passing กันสำคัญที่สุดคือเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำในการจ่ายบอลนัดนี้นะครับค่อนข้างจะมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนว่าจะมีสมาธิในเกมนะครับเราก็สามารถที่จะไล่ตีเสมอได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นนะครับก็อยากจะบอกว่าโอกาสในการที่ลิเวอร์พูลจะเก็บแต้มอย่างต่อเนื่องเป็นไปได้สูงเพราะหลังจากนัดนี้นะครับไปอีกสามเกมด้วยกันลิเวอร์พูลจะลงเล่นในแอนฟิลด์ทั้งหมดเริ่มตั้งแต่การพบกับสเปอร์วันอาทิตย์นี้เรามาพูดถึงโจเอลมาติปกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กันสักเล็กน้อยนะครับรวมถึงฟาบินโญโจเอลมาติปนะครับนัดนี้ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างน่าประทับใจนอกเหนือจากการมงประตูชัยแล้วรูปแบบการเล่นในเกมถือว่าเขาโอเคเลยนะครับเขาไม่พยายามที่จะปล่อยโอกาสนะครับพยายามจะตันคู่แข่งไม่ปล่อยให้บอลตกพื้นก็สร้างปัญหาให้กับเกมรุกของเวสต์แฮมได้เช่นเดียวกันขณะเดียวกันนะครับฟาบินโญเมื่อมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เข้ามาช่วยแพ็กเป็นยืนในบริเวณด้านข้างและด้านหน้านะครับเพื่อช่วยในการสกัดกั้นผลปรากฏว่าฟาบินโญเล่นได้อิสระขึ้นที่สำคัญคือเขาสามารถขึ้นไปช่วยเชื่อมเกมสวยๆได้หลายจังหวะในนัดนี้นะครับและก็ยังมีโอกาสที่กล้ายิงไกลเมื่อมีโอกาสสบช่องเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนี่อาจได้เห็นถึงแผนใหม่นะครับที่มันส่งผลให้นักเตะนะครับสามารถที่จะเล่นได้หลากหลายรูปแบบขึ้นส่วนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไม่ต้องบอกเลยครับเขาเองกำลังค้นพบตัวเองแล้วก็ทำผลงานได้ค่อนข้างน่าพอใจเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลเองกำลังค้นพบที่ควรจะต้องเป็นเกิดขึ้นอีกหนึ่งอย่างนั่นหมายความว่าจะส่งผลในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะครับในเรื่องของตลาดนักเตะในเรื่องของแดนมิดฟิลด์และฟูลแบ็กได้ง่ายขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับจุดสังเกตในนัดนี้เราได้เห็นจอห์นเฮนรี่นะครับเข้ามาดูเกมในสนามไม่ต้องบอกอะไรมากมายนะครับว่าเขามาดูเพื่ออะไรนะครับไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาเองเห็นอะไรบางอย่างที่ควรจะต้องทำหรือเปล่าเมื่อลิเวอร์พูลกลับมาเล่นดีพร้อมกับคว้าชัยชนะและที่สำคัญก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าพอใจวันนี้ขอแสดงความยินดีกับลิเวอร์พูลที่คว้าสามแต้มสวัสดีครับ